โอเค ก็ สวัสดีนะครับพี่ๆนะนะ วันนี้ก็ ถึงหมายแล้วครับเนี่ย นะครับถึงหมายแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดักนะครับ มัน มันไม่ค่อยรกนะมันโล่งนะครับแถวนี้มันมีแค่หนูนานะหนูหนูพุกไม่มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูหมายครับผม ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ หมายก็จะประมาณนี้ครับเป็นทุ่งนาปรังครับแบบนี้ครับ เนี่ยครับโล่งๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันมันมันไม่ค่อยรกเนาะ ก็หา หาดักตามเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยครับ ตามข้างคันเทนาเนี่ย คันเบลเลย นะครับรถสิบล้อวิ่งได้อะ <laughs> โคตรใหญ่ นะครับก็หาดักตามเนี้ยไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ผมก็สุ่มมามั่วๆเลยครับ ทางก็ไม่มีนะครับพี่น้อง ผมใช้ข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกกับข้าวสารนะสองอย่าง ว่าจะเอาบัว เนี่ยครับมันก็จะมีทางอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย นะนะจะเห็นทางอยู่เนาะนี่ นะครับ เนี่ยผมจะดักไว้นี่หนึ่งหลังนี่ ผมว่าน่าจะมีตัวอยู่เห็นไหมมันกัด ยังอยู่อยู่ผมว่าเนี่ย มันจะวิ่งมานี่ครับเนี่ย มันจะวิ่ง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 ไปนี่ ครับ มานี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอดักก่อน ขอตั้งกล้องแป๊บนึง ผมคนเดียวแบบนี้มันลำบาก นะนี่ครับ กับ กับดักผมนี่ก็ ใช้มาก็น่าจะประมาณสัก โหหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำปืนยิงปลาขายเนาะสมัยก่อนก็ หาอยู่หากินนะครับตามภาษาชาวบ้านเรานี่แหละเนาะ นี่ก็ผมว่ากับดักนี่ก็ ไม่ต่ำกว่าสี่ปีห้าปีแล้วนะครับ ขึ้นสนิมแล้วแต่ว่า ก็ต้องเอา น้ำมันหยอดหน่อย นะครับ หาน้ำมันหยอดมันหน่อย ผมจะเอาข้าวสารนะครับกับข้าวเปลือกเนาะเนี่ย ผสมกัน เดี๋ยวให้ดูนะครับผมก็จะโรยแบบนี้ เนี่ยที่ที่หมายผม ถุงพลาสติกเนี่ย กันกระแทก มัดเลยครับ หลัง จบ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับผมใส่ก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับหลังหนึ่ง โรยไว้ประมาณนี้นะครับก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งตอนเช้ามันจะหมานหรือเปล่านะครับ โหรูมันอยู่นี่นี่เองครับ ผมว่าน่าจะเป็น ไอเดอะด็อกนะครับ เดอะด็อกขุดรูมันไปไม่รู้จะยุงยังอยู่หรือเปล่าเนาะ นะครับ นี่ครับ ก็หาไปประมาณนี้แหละครับ นะลอง นั่งทำแต่งานเนาะนั่งทำแต่งานก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศมั่งในทุ่งนาเขียวๆแบบนี้ มานี้ครับผม ทำไมมันมีรอยคนแหวกอยู่ครับพี่น้อง มันมีรอยคนแหวกแต่ว่าไม่ไม่รู้เขาใส่หรือเปล่าเขาใส่อะไรวะ นะครับ ทางมันยังสุดยอดเลยพี่น้องนี่ดูทางมัน นะครับ โอ้ยังกัดหญ้าใหม่ๆเลยแบบนี้มีตัวผมว่านี่ครับนี่นี่ ยังกัดหญ้าเขียวๆเลยนี่ครับทางมัน โอเคเลยครับเดี๋ยวผมขอดักก่อนครับแป๊บนึง ตั้งกล้องไว้ก่อน คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ คลิปหากินนี้จะยาวนะครับคลิปหากินนี้ยาวแน่นอน เอา เดี๋ยวขอแปลงพื้นที่ก่อน ครับ อ้าวลืมเอาหมวกมาพี่น้อง ไม่เป็นไรเนาะมันค่ำแล้วเนาะ โอ้อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมกลับไปเอาก่อน เพราะว่าบางทีมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปลอดใต้พุ่มใต้อะไรเดี๋ยวมันมี เดี๋ยวขนนอนเนาะ คันอีก เอาทำไมมันเลื่อนวะ รัดไม่อยู่อีกเนาะเดี๋ยว แป๊บนึง ผมซื้อไอ้กับดักเนี่ยผมซื้อตั้งแต่รุ่นแบบ เขาเอามาขายแรกๆเลยนะครับ ผมเอามาซื้อตั้งแต่รุ่นที่ว่าเขามาขายแบบแรกๆเลย นะครับรุ่นแรกเลยแหละ อ๋อมันลื่นอีก ใส่ยาก <laughs> ทำแต่ปืนยิงปลาพี่น้องไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มาล่านานแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี่อาชีพหลักเลยแหละ นะครับแต่ก่อนอาชีพหลักเลยแหละ หาปลาหาหนู นกหนูปูปลานะครับล่าหมดนี่ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ วาง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู อย่าลืมหมายไว้ด้วยนะครับ นี่มัด ก็บังๆไว้นิดนึงเผื่อเขามา ตอนกลางคืนเขามาส่องดูนู่นนี่เดี๋ยวเขาเจอ กี่นาทีวะโอ้เจ็ดนาทีแล้ว นะครับจะนานหน่อยนะ เนี่ยครับผมก็ดักไว้แบบนี้ นี่ครับ นี่โรย เดี๋ยวผมกลับไปเอาหมวกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดักอีกหลังก่อนเดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ก่อนครับ นะครับ เดี๋ยว ดักอีกหลังทีนี้ก็ได้เป็นหัวบัวมาแล้วนะครับ นะครับผมจะใส่หัวบัวแดงแล้วก็เอาข้าวโรยนะครับหัวบัวแดงเนี่ยนี้นะครับ แล้วก็จะเสียบนะครับ นะครับเพราะว่าจะได้ นะครับเสียบไว้ประมาณนี้ แล้วก็เอาข้าวโรยอีกทีนึงเพราะว่ามันจะได้ดึงหน่อย ไอ้นี่ทำไมมันหลวมวะ ประมาณนี้นะครับให้มันมีน้ำหนัก แล้วก็เอาข้าวโรยตามนะครับ ครับนี่ข้าวโรยตาม แล้วก็หมายไว้เหมือนเดิม โอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนมันจะมืดก่อนนะครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้ใส่กับดักยังเหลือเยอะเลยครับ นะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนะครับตอนเช้านะครับว่าผมจะได้กี่แต้มเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ